ทุกๆอาทิตย์ของสัปดาห์ค่ะ จะมีวันหนึ่งที่คุณแม่กับเราไปจ่ายตลาด และพอกลับมาบ้านแล้วคุณแม่จะมีหน้าที่ เอาทุกอย่างมาล้างค่ะ และก็แบ่งใส่ถุง เก็บไว้ให้พอกินแต่ละมื้อ เพื่อให้ทุกอย่างเก็บไว้ได้นานค่ะ เพราะว่าทั้งสัปดาห์จะไม่มีการออกไปไหนเลยอยากกินอะไรซื้อมาเลยค่ะ แล้วก็มาแช่ช่องฟิตเอาไว้แบบนี้ มีปลา มีกุ้ง มีเนื้อ มีหมู มีไก่ มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ซึ่งเราก็ทำแบบนี้เป็นประจำกัน มันอยู่ได้ถึง 2 อาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนการที่ทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เนื้อสัตว์ส่วนอื่นที่เรายังไม่กินไม่เสียค่ะ ข้างล่างก็มีนะคะ อันนี้แช่ช่องเราคิดว่าจะได้กินก่อนนะคะ อันนี้มีตีนไก่สะใบายนาง ตับไก่ก็มีนะคะ และอันนี้เป็นกุ้งสดค่ะ แล้วว่าจะเอามายำ เราคุมงบประมาณเอาไว้อาทิตย์ละ 1,000 บาทค่ะ ถ้าอย่างอาทิตย์ไหนที่ใช้เป็น 2,000 เราก็จะรวบยอดเป็น 2 อาทิตย์เลยค่ะ ถ้าคิดคำนวณเล่นๆนะคะ 2,000 บาท 14 วัน ก็ตกวันละ 142 บาท บ้านเรากิน 3 มื้อ มื้อละประมาณ 48 บาท เราอยู่กัน 3 คน หารแล้วก็ตกมื้อละ 15 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราคุมงบประมาณอย่างนี้ได้ทุกเดือน ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ เราให้แม่เราอะทำกับข้าวให้เราไปกินที่ทำงานด้วยค่ะ ตอนเช้าก็กินที่บ้าน ตอนเย็นแม่ห่อกับข้าวให้กิน และกลับมาบ้านแม่ก็ทำกับข้าวไว้ให้กินค่ะ โดยที่เราไม่ได้ออกไปไหนเลย คือตั้งแต่มีโควิด นอกจากที่ทำงานและที่บ้าน เราก็ไม่อยากจะออกไปไหนเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ